เอาฟังเพลงเด้อพี่น้องเด้อ ห้องจะเป็นกันนะ มวนมวนก็ตบมือให้เด้อ
จังแม่นมวนเนาะสู่ บ่ ว่าคอยสิตาย ความมวนเขาหาย คอยออกหน้าเวที ผู้บ่พวกเจ้าผู้สาวของคอยเขาหนี ย้อนว่าเพลงจังสี เขาเลยกล่าวคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจ บ่มีไผเห็น กล้ำคืนฝืนเล่น ให้คนสนเส ฮา แต่คนหาคอย เขาสร้างเขาปล่อยเขาด่ามีแฟนเขาคือพี่บ้า เธอลาสภาพป่วย น้ำตาตลกไหลตกใส่ไหมโคร โฟนพอ อยากสิโตนเวทีแค่ขอ ทักตา หัวเธอหัวเธอ ท่านน้องเพื่อนทั้งหลาย ผู้บอกว่าคอยสิตาย หัวใจสลาย แล้วน้องตลกหัก คนหักสะบัดใน เก่งบนเวทีเฮ็ดจังมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความรักถึงทิ่มลงคอ จบการแสดงแล้วน้องขอลงไปนั่งบอน ขอบคุณครับ ตลกอกหักคนหาสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวทีเฮ็ดอย่างมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริง ความฮักถูกทิ่มลงคอ จบการแสดงแล้วเนอ พอลง ไปนั่ง ห้อง ไห้ ขอบคุณครับ ฟอสลี่
อ่ะ
มันคือบ่คือเก่า
แบบไหน
มันคือเป็นอย่างอายเหตุ มันคือบ่จะจอยได้หน่อยจังสีคือเก่า ออกมาบัดนี้มันก็เป็นคุณลูคุณลู
มันอ้วนเด้
ฮะ
มันอ้วนมันคือเก่าเนาะ
โอ้ย
สมัยตะกี้ตลกอกหักดังนี่ปล่อยไฟใจจ้อย
แม่นพ่อ
น้อยๆขาโค้ง
ก็อยากย้อนอดีตให้พี่น้องได้เบิ่ง
ตาทำทำ
ซุมือเป็นจังไหนบ่คือเก่าเลยบอกว่า
คูรูอยู่
คอยละบละคนละบอบี้ลักแลงหดยับแลงละหาแล้วหาเดียวคอยละบละคนละอยู่ตัวคนเดียวสาวบ่เกี่ยวกันละบอนซอน บ่คือเก่าเลย
เอออ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ
บ่อ้วนจังไดเขาเศร้าเหล่านะ
ฮะ
เขาเศร้ากินเหล้านะ
เศร้าเรา
แม่น
เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่น
มีเนื้อมีหนัง
อืม
พี่น้องมาแดกเฮาเศร้าเด้อเศร้ากินเราเด้อ
แม่น คะแนนกินมันสีเฮีย
วายบัด เอ๊ะปล่อยไฟ
ครับ
สงสัย
สงสัยยังครับ
หนีจากเสียงอีสานไปโดนไปอยู่ไสก็
โอ้ยก็ไปหาทายละของละครแน่สันตัวพ่อจ้า หาประสบการณ์ใหม่ๆแมน
เล่นหนัง ออกออกโทรทัศน์ดูดู
ออกโทรทัศน์ให้พี่ให้น้องเห็นอีกมุมหนึ่งก็คืออีแม่เฮานั่นล่ะเห็นว่าซุมือไปเป็นดารา
เออไม่ใช่นกก็เป็นลาล่าจุมือ
แมนแมนแมน
เออเราไปถ่ายหนังดูดู
แล้วลูกก็คือกันละ
ที่
ปีนี้ก็ได้ได้ย้อนมา
เออมาอยู่เสียงอีสานคือเขา
คือหอดคือเก่า
กันหอดหลาย
พี่น้องบ่แม่นปากหวานเด้คนเบิดบ้องคือหอดพอสลีคักกว่าหมู่
ว่าจะโวยค่อยดีใจเนาะ
อีหลีเด้พอ
กันหอดหลายบ่
คือหอดหลายกว่าหมู่ไปยังวะ
ที่
เออ
ไปยังก็หอดหลายแท้
บัดได้สิใส่ของเงิน
อ๋อ
สิบกว่าปีแล้วแม่
โอ้ไปว่ามาถามเอาดีดีเลย
เออเป็นกระไดคือว่าใจลูกใจเต้าแท้
โอ้ยพันเดียวรุ่นดอก
โอ้ยเป็นหยังคือว่าใจฉันดิ
พอจื้อบ่ได้ตัว
ฮะ
จื้อบ่ได้
ติดหนีคนละจื้อบ่ได้
มันเป็นนิสัย ยืมเงินคนแล้วบ่เคยใส่จักเทือ
คันคนเป็นหนี้ดิ
คนไม่นี้สามปีก็คือทอด
เว้ยบ่มันต้องมีเบื้องลึกกว่านี้เอาไปเฮ็ดหยังเงิน
เงิน
ครับ
หามาได้ก็ส่งงวดเมีย
ส่งงวดเมีย
เออ
เมียใส่อีก แม่ต้อยตายหรือไหม
เอามาตายบ่เบิด
โอ้ยเอาบอกจังบอกมีเมียใหม่บอกพอ
หลายโพด
เมียปัจจุบันอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สี่สิบปี
เมียสี่สิบปี
เออ
พ่อเฒ่าอายุเท่าไหร่
พ่อเฒ่าห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
อืม
ลูกเขยเด้อันพ่อพอสนีนี่อายุเท่าไหร่ลูกเขยเนี่ย
เจ็ดสิบห้า
โอ้
นี่
ย เอารถน้ำดำหัวปฏิฮอดสงกรานต์เฮ็ดจังไดผู้ใดสิขอขมาไผบ่เนี่ย ฮอดมือขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดใจสมมาผู้ใหญ่นั่น
เออพ่อก็คิดยากอยู่
สิเฮ็ดจังไดเอาฮอดมือมา
ตัดสินใจแล้ว
เฮ็ดจังไดพอ
ฮอดมือสิบ่เมื่อบ้าน
สิบ่เมื่อฮอดบ้าน
เออเฮ้ยจักไผจะเป็นผู้นั่งโต๊ะ
เออ
จักผู้ใดจะเป็นผู้สงน้ำเนาะ
ครับ
คันพ่อเฒ่าสงลูกเขยปะกับว่าแม่นเนาะ
เอออันนี้เนาะ พ่อเฒ่ากำลัง เดมือไปมาลูกเขยกะจิคดเนาะน้ำมนต์เนาะ
เออ
เงยขึ้นไปลูกเขยตื่นหนาพ่อเฒ่าพอ เอาจังสี่พอ
เออเอาจัง
ต่างคนต่างไป
เออต่างคนต่างไป
อีพ่อกะยากน้ำเมีย
เออผู้นึงก็ยากน้ำเมีย
อันนี้ก็ยากอยู่
ยากยัง
เมียกับพ่อทอไหนดอกพี่น้อง
อืม
สร้างมาสร้างแม่เฒ่าวันเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้าดีๆเบ้าดีๆเบ้าดีๆ
เอาบอกอีลีผมบ่ได้ มีสตอรี่
ปียังจะไปสร้างแม่เฒ่า
สร้างเราจมดู
เอาแม่เฒ่า
มีบ่บ้านแดงเขามีบ่ ใส่ลูกเขยลูกเขยผู้ใดถือกระทำยกมือขึ้น สร้างหลายจุดในแตงเปลี่ยนลำ
แต่เป็นเพลง
ครับ
ลองมา
สั่งคักคักละเป็นตาสั่งคักคักหายก็ยักพุ่นละแม่เท่าคอยว่าพื้นเคยบ่กินเขาจนจอยบ่สบอยปากเบี้ยวคอนหู เรื่องเหตุงานก็บ่เก่งปานใดเรื่องเล่นไพ่สามคืนก็สู้สั่งแม่เท่าเขาบ่ปิงตาอยู่ปากมันหอดคงผู้สิพาลูกสาวหนีไปเขาไปวัดยังเว้าพื้นลูกเคยปากมันเคยแล้วมันอดบ่ได้เสียงจวดจวดปาดว่าไฟไหม้เมื่อแม่เฒ่าตายไปคือข่อยสิสวงว่า แม่เฒ่าตายไปคือสิสวง
โอ้ยฝ่ายเอ้ย แม่เฒ่าพ้นจบเนี่ย เพิ่นจะให้ได้ดี
ก็สร้างแล้วแม่เฒ่าแท้เนาะแม่เฒ่าบัดเพื่อนกินเหล้าฟอนแอฟอนแอนสินเฮียสินห้วยสดิงบัดฟังหมอลำซิงออกคอออกแขนออกไล่ละอานตานอานตานเป็นเจ้าแม่นาหานกลางเดินเป็นแปนเว้ามาเว้าไล่เอ็งแขนเว้ามาเว้าไล่เอ็งแขนจะกัดแขนเนี่ยเนี่ยเฮ้ยยอกเอายอกเอายอกเอา สร้าง
โอ้ยเพิ่นจะให้ได้ดี แม่เฒ่ากับซ้ำกับแม่เฮาหั่นละ
มันแมนบอกพ่อ
เออแม่เมียกับแม่เฮาเนี่ยละ
แมนจุติ
แม่ผัวกับแม่เมียเลยละ
มันมีเหลี่ยมมีเล่าหลายเนาะ
เออมันเป็นนิทานมีตัวที่นิทานตัว
มันมีนิทานจุติ
นิทานแม่เฒ่า
อืม
นิทานแม่เฒ่าแม่เฒ่าเศรษฐี
แม่เฒ่าเศรษฐี
แม่เฒ่ามีเงินหลาย
แบบอีแม่เนี่ย
เออมีเงินหลายพันล้าน
เขาเรียกว่าเศรษฐีนี
เพราะนั้นมีลูกเขยสามคน
ลูกเขยสามคน
แม่เฒ่าเศรษฐีมีลูกเขยสามคน
ครับ
อยากร้องใจลูกเขย
เออ
มันจะหักกูบ่น้องบอกลูกเขยแม่แม่เฒ่าว่า
บัดจังได เออสิลองใจลูกเขยสามคน
เออมันจะหักแม่เฒ่าบ่
เห็นจังไดพ่อ
ลูกเขยนั่งอยู่ฝั่งน้ำ
เออ
ลูกเขยนั่งอยู่ฝั่งน้ำ
ครับ
แม่เฒ่ามาโตนน้ำตุ้มรถ
เออ
ลอยน้ำบ่เป็น
ลอยน้ำบ่เป็น
ลูกเขยย่านแม่เฒ่าตายโตนน้ำตามเลย
คนแรกเนี่ย
เอออุ้มแม่เฒ่าขึ้นมา
อุ้ยซอยไม่เถา
แม่เฒ่าดีใจว่าลูกเขยหัก
ครับ
ให้เงินสิบล้าน
ลูกเขยคนแรกได้สิบล้าน
ให้ไม่ให้ลูกเขยสิบล้าน
ให้ลูกเขยสิบล้าน
บัตรที่สองก็เช่นกัน
ครับ
แม่เฒ่าโตน้ำตุ้มรถ ลูกเขยยันแม่เฒ่าตาย
อืม เป็นจังไงบ้าง
โยนเชือกลงไปไปจับเชือกแม่จับเชือก
เออ
แม่เฒ่าจับเชือกลากขึ้นมา แม่เฒ่าบ่ตาย
บ่ตายคนที่สองซอยไปเขา
ดีใจหลาย
ได้เงินบ่
ว่าลูกเขยหัก
ครับ
ให้ลูกเขยสิบล้าน
โอ้ยสมพ่อเราเป็นเศรษฐีนี่เนาะ
บ่มีเงินหลาย
เลี้ยบักเดียวบ่เนี่ย
บัตรสุดท้าย
ครับ
แม่เฒ่าโตน้ำตาม
โอ้ยเรากับมันโตเนาะไม่ไงอันนี้เนาะ
ยังจะร้องใจลูกเขยเล่า
เออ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 เลียบักเดียว
บอกลูกเขยนั่งเบิ่งเฉยเลย
ครับหื
โดนมดโดนมานั่นแม่เฒ่าปอดปอดลงตายซับ
โอ้ยบักลูกเคยคนสุดท้ายเนี่ย
ตายได้น้ำเลย
ทำไมมันสัวเราปล่อยไม่เถ่าตายมันเลยบ่ได้เงินน้ำหมู
บางนี่ได้สามสิบล้าน
โอ้ยบอกถึงอะไรมันเสียมาจะใส่สามสิบล้าน
แม่พ่อเฒ่าไหม พ่อพ่อเฒ่าว่ากี่ละ
เออ
มึงทำดีมาก
เออเออเออ
กูรอวันนี้มานานแล้ว
แม่นวะ
พ่อเฒ่าว่า
แม่นบ่พ่อ
เออไปที่ท่านจะไปเสือมันเรื่องที่ท่าน
เอา อย่ามาเว่าเลี้ยงไม่ถอกไม่เถาเว่าเลี้ยงผลงานเฮา
ผลงานเสียงอีสาน
เลี้ยงอีหลานก็คือกันเด้อพ่อ
ฮะ
เลี้ยงอีหลานก็เหมือนกัน
เด็กอีหลานยังอยู่บ่
เอ้ยฝากเลี้ยงอีหลานยั่งจังกันยั่งอยู่นี่ยืนอยู่นี่ดิ
เอาคือว่าพ่อย่องตาย
พอยี่ย่องตายกับผมนี่ล่ะดูแลแทน
โอ้สมมติเจ้าเป็นหัวหน้า
เฮ้ยบ้านนอกหัวหน้าหมอลำเขาบ่เอิ้นหัวหน้าดอก
เขาเอิ้นหยัง
เขาเรียกว่าบอส
บอส
อืม
บอสบอสโจ
บอสบอย
บอสบอยบอสแมน
ขันพ่อหลอด อืมขันพ่อหลอดย่างกับสิบอสหลอด <laughs>
บอสซอ